แม่หลัก
รอนะครับ
ถ้าจะไทยน่ะ
มาเลย ไผ่มาด้วยไผ่เหรอ
จำมันเองก็ได้
จำบุญนี้เหรอ
จำมันเอง จำมันเองก็ได้
อ๋อ
จำมันเองก็ได้
ที่ไม่อยาก
จำมันเอง
เอา
จำมันเองจำมันเองก็ได้นี่
นี่ กอดแม่เลย
แข็ง
กอดแม่เลย เออ
เอาแมสออกก่อน
แม่ตรงเลย เอา
กอดแม่หน่อยพี่ลูก
กี่ปีแล้วครับไม่ได้เจอกัน
15 ปี
ไม่ได้เหมือนกัน
ดีใจไหมครับวันนี้ครับ
ฮัลโหลครับผม เสียวเว้ยมาคุ้ม
อยากกลับไปหายายแต่ไม่มีเงินนะลูก ยาย อยู่บ้าน
ไฟโจเราขึ้นแต่น้อง
ไอตัวใหญ่มันจะปักขิมวันศุกร์เนี่ย
แต่นาเลย ว่านาไปกี่ดุงฮะแต่นาจะไปกี่ดุง
เป็นไงครับ
แต่นาจะไปกี่ดุงทำไมไม่กลับบ้านแม่เขาไหนดูยายดิยาย
จากกันนานหรือเปล่าครับ
ไหนยาย
15 ปี
ยายบอกว่าอะไรนี่19แล้วเนี่ยอีก2 เดือน19แล้ว
ได้ขวบกว่า
ได้ขวบกว่าใช่ไหม ยายนี่ไง แจ๊ดเยอะ เรามาไปกันเราไปกี่ดุงเราไปโนจิโปเราไปอะไรเรา
เหมือนกับภารกิจที่เรานะครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ภารกิจของเรานะคะก็คือเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะวันนี้เพราะว่า รอมานานมากค่ะเพราะว่าเคยจะพาเข้ามาตั้งแต่เขา6 ขวบก็สัญญาเขาไว้เพราะก็ถามตลอดเพราะว่ายายเขาก็ถ้าต่างจังหวัดเขาก็ทำไม่ได้ ตอนนี้ก็ สบายใจละ จะพาเขามาเจอก็สบายใจละถือว่าทำภารกิจเรียบร้อยนะเขาก็จะได้เพราะว่าตอนนี้คือวางแผนให้เขาไปเรียนต่อ สร้าง อาชีพให้ตัวเองตอนนี้เขาจะได้สบายใจเขาจะได้ มุ่งไปที่เรียนอย่างเดียวแล้วก็สบายใจค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่เรา
ไม่ได้เจอกับน้องสะใภ้ก็นานอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นยังเรียนหนังสือนั้นประมาณ 18-19 ปีนะคะไม่ได้เจอกันแต่ว่าเขาอะ ไม่ได้ติดต่อทางบ้านเลยนะแต่เขาบอกเมื่อกี้15แต่เรา แม่เขาบอกประมาณ17-18 ปีค่ะ เราก็ถือว่าเขายังมีชีวิตอยู่เราก็ดีใจแล้วค่ะได้มาวันนี้ <laughs> ดีใจมากค่ะ <laughs> ดีใจมากค่ะดีใจมาก
ภารกิจสำเร็จนะครับ
สำเร็จค่ะสำเร็จเราตื่นกันมาอดหลับอดนอนรู้ว่าหลานไม่ได้นอนหลายวันค่ะเพราะว่าเขาตื่นเต้น
ขับรถจากที่ไหนมาครับ
กรุงเทพค่ะจริงเราก็ออกจากสุรินทร์นั่นแหละค่ะแล้วก็มาที่กรุงเทพแล้วก็ พักค่ะแล้วก็จากกรุงเทพมาที่ออกมาเมื่อวัน2 วันที่แล้วค่ะแล้วก็พักที่กำแพงเพชรแล้วก็ต่อมาก็มาเจอคุณน้าให้คุณน้ามาช่วย ขอบคุณมากค่ะ